สีขวีวถ้ากินได้มันนุ่มฟูมากๆเลยปาเยี่ยมเอ,พอ๋พดกินได้รับจะเป็ดอฮ้ยมีแต่น้ำตาลนะอะลูกกับ ลูกฟุตบอล <gs> ช็อกโกแลต <g ülme> ขมอ่ะโอ้กระดาษกินได้อ่อนนุ่มว้เค้กวิปครีม วิปครีมสตรอเบอรี่โมกุโมกุโอ้อืมรสโยเกิร์ตห้าขนสัตว์อ๋อน้มนิ่มจังสเปรย์งู เออฉันกินเพลินไปหน่อยฮะเย่าลี่หนูอร่อยจังในคำเดียว<อ>หวานจังเลยได้ลองได้ลองกินเยอะเๆเริ่มได้ลงโทษนี่แหละอันเผ็ด พิกป่นสีแดงเมอแดงคุกกี้ยิ่งเขียวยิ่งหนึบหนึบหมากฝรั่งลูกเตา <c oughs> มันแข็งเกินไปหมากฝรั่งรรเนี้ยบายบาย